นี่เลยครับการปรับแท็กติกแบบใหม่ดูคลิปนี้จบปรับแท็กติกเป็นโหดขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันครับ
ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใกล้ครบ สองพัน sub และช่วยกันหน่อยเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเนาะพบกันได้ทุกวันในไลฟ์สตรีมสดที่ช่อง YouTube ของผม ทุกวันสามทุ่มตรงเป็นต้นไปเจอกันครับ
สวัสดีวัยรุ่นชาว FIFA Online สี่ ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับแท็กติกที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ผมจะอธิบายในส่วนของแท็กติกของทีม แล้วก็แท็กติกของนักเตะนะครับ ผมจะอธิบายให้เข้าทุกคนเข้าใจได้ง่ายแล้วกัน แต่ว่าก็มีความละเอียดอยู่ในนั้นด้วย เพื่อให้ทุกคนจะได้ไปปรับใช้ได้อย่างตรงตามที่ทุกคนอยากให้มันเป็นนะครับ โอเค มาเราเริ่มกันเลยนะครับ ในการตั้งรับนะครับ มีด้วยกันอยู่ทั้งหมด ห้า แบบนะครับ อย่างแรกคือรับลึกนะครับ รับลึกคือยังไงนักเตะทุกคนนะครับรวมกองหน้านะครับจะมาอยู่ในโซนของเราทั้งหมดก็คือมันจะดันลงมาข้างล่างนะครับก็คือตั้งรับแบบว่าไม่ได้ขึ้นไปสูงอันตรายหน่อย แต่ว่ามันก็ค่อนข้างดีในเกมรับนะครับก็เรียกว่าผมว่าเหมาะกับการเป็นแผนสำรองมากกว่านะครับแผนตั้งรับนะโอเคต่อไปสมดุลนะครับอันนี้ก็คือกองหลังของเรานะครับก็ไม่ได้ดันขึ้นไปมากแล้วก็ไม่ได้ลงมาลึกมากนะครับประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับต่อไปกดดันเมื่อสัมผัสบอลพลาดคือถ้าสมมติว่าเขาต่อบอลกันอยู่แล้วเขาต่อบอลพลาดนะครับตัวของเราประมาณ สามสี่ ตัวนะครับมันจะวิ่งเข้าไปหาตัวนั้นนะตัวที่แบบจับบอลพลาดหรือว่าส่งบอลพลาดนะครับผมก็อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นใครใช้มากเท่าไหร่นะครับผมแนะนำถ้าอยากลองใช้ดูนะครับแนะนำให้เป็นแผนตั้งรับจะดีกว่านะครับผมโอเคต่อไปเป็นเรื่องของกดดันทันทีหลังถูกแย่งบอลนะครับสมมุติว่าเราต่อบอลกันอยู่แล้วเราถูกแย่งบอลนะครับนักเตะของเราเนี่ยสัก สามสี่ ตัวมันก็จะวิ่งเข้าไปเหมือน feel ประมาณเอาบอลคืนประมาณนี้นะครับอันนี้ผมว่าเป็นการกดดันที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะแล้วก็ค่อนข้างโอเคมากนะครับเหมาะกับแผนตั้งรับอย่างดีเลยนะโอเคต่อไปนะครับกดดันต่อเนื่องการกดดันต่อเนื่องเนี่ยมันจะเหมือนในกับ patch เก่านะที่มันผมไม่แน่ใจว่า patch เก่ามันเขียนว่าอะไรน่าจะเป็นกดดันทั่วสนามประมาณนี้นะครับกดดันทั่วสนามก็คือชื่อก็ตรงตามชื่อเลยครับกดดันทั่วสนามแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือจะทำให้ stamina ของนักเตะมันน้อยลงนะครับก็คือหมดเร็วนั่นเองประมาณนี้โอเคการเล่นแนวกว้างคืออะไรเล่นแนวกว้างคือถ้าให้เทียบกับ patch patch เก่าคือการบีบพื้นที่นะครับถ้าสมมติเราตั้งไว้หนึ่งไว้มันก็จะบีบพื้นที่แคบมาทำให้เราอาจจะโดนบุกทางด้านข้างได้มากขึ้นนะครับก็ลองไปปรับปรับปรับกันดูนะประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าเราปรับไว้กลางๆก็ไม่ได้แคบไปไม่ได้กว้างไปนะครับส่วนถ้าเราปรับไว้กว้างมากๆนะครับก็อาจจะโดนยิงจากตรงกลางได้นะครับผมแนะนำปรับปรับกลางๆไว้กำลังดีนะครับกำลังสวยมากโอเคส่วนเล่นแนวลึกคืออะไรนะครับเล่นแนวลึกคือแนวรับของเรามันจะลงมาเยอะนะครับประมาณนี้ก็คือแบบ feel ประมาณว่าลงมารับลึกๆนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะโดนยิงระยะไกลได้ค่อนข้างง่ายนะครับส่วนถ้าเราปรับไว้กลางๆนะครับกองหลังเรามันก็มันจะขึ้นไปเสริมแนวรุกพื้นที่กองกลางนะครับทำให้ความแข็งแกร่งในพื้นที่แดนกลางของเรามีมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็ทำให้กองหลังมันดันสูงขึ้นไปขึ้นนะเนาะประมาณนี้นะครับก็ข้อเสียทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่นะครับผมต่อไปนะครับเป็นแบบปรับสูงๆนะครับเล่นแนวลึกแบบปรับสูงก็คือกองหลังของเรา ทุกตัวนะครับหรือว่าถ้าเราปรับไว้สูงๆนะครับนักเตะของเรานะครับจะพยายามวิ่งดันขึ้นไปนะแต่ว่ามันก็โดนมันเสี่ยงที่จะโดนสวนมาได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ในการเป็นแผนหลักนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแผนสำรองก็อาจจะโอเคนะครับเรามาพูดถึงเรื่องเกมบุกกันบ้างเกมบุกมีด้วยกันสี่แบบนะครับคืออ่ะอย่างแรกคือต่อบอลช้าต่อบอลช้าก็คือการต่อบอลธรรมดานี่แหละต่อบอลสั้นนะครับเน้นการส่งสั้นต่อบอลช้าๆไม่มีอะไรนะครับจะคล้ายๆกับแพทเก่าเหมือนกันซึ่งเป็นการส่งสั้นแล้วก็เป็นเกมที่ความเร็วเกมช้านะครับประมาณนี้ก็คือแบบต่อบอลชัวร์เน้นครองบอลประมาณนี้นะครับส่วนสมดุลก็คือไม่มีอะไรกลางๆทั่วๆไปเลยสมดุลไม่ได้เน้นส่งสั้นอะไรไปก็คือแบบนักเตะก็แบบขยับไปตามเกมนะครับถ้าถ้าผมแนะนำนะถ้าใครไม่คิดอะไรมากก็ปรับสมดุลใหม่ก็ได้นะครับต่อไปนะครับส่งไกลนะครับส่งไกลนี่คือก็คือ feel แบบโยนยาวอะไรประมาณนี้นะครับเน้นแบบแทงยาวๆอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้แต่ว่าผมแนะนำนะครับถ้าใครจะเล่นส่งไกลเนี่ยต้องเป็นปีกนะครับหรือว่าแผงหน้าของเราที่ค่อนข้างมีความเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่มีความเร็วมันส่งไกลไปมันก็วิ่งฉีกกองหลังไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่ากองหลังผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างเหมือนมันอัปเดต patch แก้ patch อะไรมาอย่างนี้แล้วทำให้กองหลังมันก็ดูไม่ได้เหวอขนาดนั้นนะเออนะครับแนะนำว่าเป็นแผงหน้าที่มีความเร็วน่าจะดีกว่านะครับต่อไปต่อบอลเร็วนะครับก็คือก็ต่อบอลธรรมดานี่แหละแต่ว่าตามชื่อเลยนะไม่ได้มีอะไรผิดเพี้ยนไปนะครับแต่ว่าข้อเสียคือโดนสวนได้ง่ายประมาณนี้ผมลองแล้วมันโดนสวนง่ายจัดเลยต่อบอลเร็วแต่ว่าการโจมตีของเราก็เป็นการโจมตีที่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันก็คือแลกกันไปนะครับโอเคต่อไปนะครับเล่นแนวกว้างหมายถึงอะไรเล่นแนวกว้างก็คือการบีบพื้นที่นะครับเออถ้าสมมติว่าเราปรับไว้น้อยๆเนี่ยมันจะเป็นการเน้นส่งสั้นนะครับเน้นส่งสั้นแล้วก็จะบุกทางกลางสนามมากกว่านะครับประมาณนี้ถ้าเราปรับไว้กลางๆก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือบุกริมเส้นบ้างบุกกลางสนามบ้างนะครับแต่ถ้าเราปรับไว้เยอะๆนะครับนักเตะของเราคือจะเน้นโจมตีที่ริมเส้นประมาณนี้ไม่มีอะไรมากไม่ได้เข้าใจยากอะไรเลยนะครับอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับต่อไปเล่นในกรอบนะครับถ้าเราปรับไว้หนึ่งนะครับนักเตะมันจะเข้าไปในกรอบเขตโทษไม่เยอะมากนะครับประมาณนี้กองหน้าก็จะอยู่นอกกรอบเขตโทษนะครับส่วนถ้าเราปรับไว้กลางๆนักเตะก็จะเข้ากรอบเขตโทษแบบกลางๆไม่ได้เยอะมากหาจังหวะที่เหมาะสมนะครับแต่ถ้าเราปรับไว้เยอะนะครับนักเตะหลายๆตัวนะครับจะพยายามเข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับอันนี้ผมว่าถ้าปรับเยอะมันก็ดีในส่วนของเรื่องกรอบเขตโทษนะแต่ว่าถ้าเราเล่นในกรอบเขตโทษแล้วเราพลาดขึ้นมานะครับโดนสวนได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับใช้กันอย่างระวังนะโอเคต่อไปในเรื่องของเตะมุมนะครับถ้าเราปรับไว้หนึ่งนักเตะที่อยู่ในกรอบเขตโทษก็จะน้อยนะครับปรับเยอะนักเตะก็เยอะประมาณนี้ไม่มีอะไรเข้าใจยากนะครับผมแนะนำปรับสองไว้กำลังดีนะครับไม่ก็หนึ่งก็ได้นะโอเคต่อไปฟรีคิกนะครับฟรีคิกก็เหมือนกันเวลาเราเวลาเราฟรีคิกนะครับนักเตะที่อยู่ในกรอบเขตโทษก็จะเยอะปรับมากก็จะมากประมาณนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมแนะนำไอ้สองอันนี้นะปรับไว้หนึ่งไว้สองกำลังดีไม่แย่ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับโอเคในส่วนของรูปแบบทีมนะครับก็จะมีทุกคนตั้งรับนะครับป้องกันเต็มรูปแบบเน้นรับปกติเน้นรุกดุดันแล้วก็ทุกคนบุกนะครับถ้าสมมติว่าเป็นแผนหลักนะเป็นแผนธรรมดาทั่วไปผมแนะนำให้ทุกคน ถ้าเป็นแผนบุกของเรานะครับ ผมแนะนำให้ปรับปกติไม่ก็ลองเน้นรุกไว้ก็ได้นะครับ เพิ่มมิติมากขึ้นให้กับแผนการบุกของเรานะครับ ส่วนผมว่าใน patch เนี้ยมันเหมือนแนะนำให้เราแบบว่ามี สอง แผนขึ้นไปนะ เออ ถ้าเรามีแผนตั้งรับนะครับ ผมแนะนำให้เน้นรับปรับประมาณนี้พอนะครับ ไม่ต้องปรับไปถึงขนาดนี้ก็ได้นะ เออ ปรับมาเน้นรับหรือว่าป้องกันเต็มรูปแบบนะครับ ถ้าเกมรุกก็อาจจะเน้นรุกหรือว่าดุดันประมาณนี้ แต่ผมว่าเน้นรุกอะกำลังโอเคกว่านะครับ อ่ะ ต่อไปในเรื่องของแท็กติกของนักเตะนะครับ แท็กติกของนักเตะนะครับ ผมบอกเลยนะว่ามันชอบมีคนมาบอกว่า เอ้ยพี่ทำไมกองหน้าผมมันหลอนจัง มันเบื่อจังนะครับ ผมแนะนำให้ดูที่ ดี พี นะครับ ในตอนแรกนะครับ patch เก่าอ่ะไอ้ ดี พี หนึ่ง อ่ะมันคือช่วยเขาเรียกว่าไงช่วยสกัดแผงหลังของฝ่ายตรงข้ามนะครับ แต่ ดี พี หนึ่ง ใน patch นี้นะครับเป็นสนับสนุนในการป้องกันตลอดเวลานะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่ากองหน้าของเรามันจะลงมาตลอดเวลานะครับ มันจะลงมาลงมาลงมาตลอดเลยนะครับ ก็ถ้าใครคิดว่ากองหน้าหลอนหรือว่าตัวไหนหลอนของตัวเองนะครับ แนะนำไปดูที่ ดี พี นะครับ ผมแนะนำให้เป็นถ้าเป็นแผงหน้านะ แบบถ้าเป็น เอส ที เลยอะกองหน้าเลยอะเป็น ดี พี สอง นะครับ ประมาณนี้ส่วนไอ้แท็กติกนักเตะที่เพิ่มขึ้นมานะครับ หลักๆจะเป็นในเรื่องของ wing back นะครับ wing back จะมี เอส อาร์ นะ เอส อาร์ จะมี เอส อาร์ หนึ่ง แล้วก็ เอส อาร์ สอง นะครับ เอส อาร์ หนึ่ง คือสนับสนุนด้วยการวิ่งดึงตัวประกบนะครับ ก็คือวิ่งไปตรงกลางสนามมากขึ้น คอยดึงประกบตัวประกบจากเพื่อนประมาณนี้นะครับ ส่วน เอส อาร์ สอง นะครับ ก็คือวิ่ง overlap กระจายออกไป ก็คือวิ่งเติมนั่นแหละ ประมาณนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ส่วนไอ้คำว่าวิ่ง overlap เนี่ย ใน เอ อาร์ หนึ่ง เนี่ยก็คือวิ่งเติมประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมแนะนำก็ปรับคล้ายๆเดิมก็ได้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ แต่ว่ามันอาจจะมีมันอาจจะมีที่ปรับขึ้นมาคือ เอ เอส นะของกองกลางนะครับ เอ เอส สาม คือพื้นที่ระหว่างกองหลังอ่ะผมว่าอันนี้หลายๆคนอาจจะงงนะว่าพื้นเอ้ยพื้นที่ระหว่างกองหลังคืออะไรวะ คือนักเตะมันจะพยายามอยู่กองอยู่ตรงกลางนะครับ ระหว่างกองหลังคู่ต่อสู้ คือประมาณว่ามันจะอยู่แถวๆเนี่ย ผมลองปรับแล้วมันจะวิ่งมาอยู่แถวๆนี้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าผมแนะนำถ้าใครยังไม่ชัวร์นะครับ ก็ใช้ในแบบที่ตัวเองใช้อยู่ณตอนนี้ก็ได้นะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะอ่ะถ้าใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะครับ ก็ถามผมมาได้เลยนะ ในคอมเมนต์นะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ตั้งใจฟังดีๆ ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านะครับ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆได้ปรับแผนไปในแผนที่ตัวเองอยากให้เป็นได้นะครับผมอ่ะถ้าใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนรีบเม้นต์มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเข้ามาตอบเลย โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว see you again next time เจอปืนครับ
Yeah.